รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 สำนักงานเกษตรอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เกษตรกรต้นแบบด้านเกษตรผสมผสานอำเภอไทรโยค นางวิมลโพมี
สวัสดีค่ะ ชื่อวิมลโพมีนะคะ เป็นประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์สุขใจไทรโยค วิสาหกิจชุมชนคนรักเกษตรอินทรีย์ลุ่มสุ่มค่ะ ก็เป็นเกษตรกรต้นแบบของเกษตรอำเภอไทรโยคค่ะ เรื่องของการทำเกษตรผสมผสาน ในสวนของพี่ก็จะมีทั้งหมด 12 ไร่นะคะ ปลูกเป็นเกษตรผสมผสานทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะทำพืชไม้ผลเป็นหลักก็คือเป็นส้มโอนะคะแล้วก็จะมีพืชที่ปลูกผสมผสานนั้นทั้งพืชผักสวนครัวด้วย แล้วก็จะมีปลูกผัก ที่อยู่ในโรงเรือนอัจฉริยะนะคะ ก็คือปลูกเป็นช่วงๆค่ะ ช่วงนี้เราก็จะเริ่มในเรื่องของการปลูก เมลอนนะคะ นอกจากที่ว่าพี่ทำในเรื่องของ เกษตรผสมผสานในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวแล้วเนี่ย ในครัวเรือนพี่ก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ ส่วนช่องทางการตลาดเนี่ยที่เราทำกันเนี่ย เราอะไม่ได้รวมกันผลิต แต่ว่าเราก็รวมกันขายในจุดที่เราได้รับเชิญมาอย่างเช่นการออกบูธสินค้า การเปิดตลาด หน้าร้านบูธสินค้าตามหน่วยงานต่างๆ ที่เชิญเรามาไปขายสินค้า ช่องทางที่ 2 ก็คือในเรื่องของการขายตลาดออนไลน์ด้วยนะคะ ก็จะมีลูกค้าเก่าของเราที่ เคยซื้อสินค้าเราที่ตลาดสุขใจนะที่จังหวัดนครปฐมอันนี้ก็จะเป็นการสั่งโดยตรงมา นอกจากที่ว่าที่บ้านของพี่เนี่ยทำเป็นเรื่องของเกษตรผสมผสานแล้วนะคะ พี่ก็ยังทำงานประจำด้วยนะคะ ก็คือที่ศูนย์พัฒนาชนบทผสมผสานไทรโยคนะคะ ก็อยู่ที่ตำบลลุ่มสุ่มนะคะ ใกล้ๆกับพื้นที่ที่บ้านพักของพี่เนี่ยแหละค่ะทำให้ งานของพี่เนี่ยเหมือนว่าเดินไปในเส้นทางเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะงานที่บ้านหรือว่างานในที่ทำงานนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยได้ปลูกพืชผักทำเรื่องของเกษตรผสมผสานทำในเรื่องของการปลูกผักปลอดภัยนะคะ ก็ทำให้เราได้นำเอาวิชาความรู้ที่เราได้รับจากหน่วยงานเรา หรือว่าจากหน่วยงานอื่น ๆที่มาให้เรานะคะ เราก็เอามาลงมือปฏิบัติที่บ้านเราเพื่อเป็นการทดลองด้วย แล้วก็เรียนรู้ด้วย แล้วเราก็ได้ประสบการณ์จากการที่เราทำที่บ้านเนี่ยเอาไปบอกต่อกับเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่ในที่ทำงานที่เราจะต้องทำเนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้การทำกิจกรรมหรือว่าการทำการให้ความรู้อะไรเงี้ยมันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองและได้ช่วยส่งเสริมให้กับเกษตรกรหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราไปทำเนี่ยเขาได้มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ จากการทำอาชีพ เกษตรของพี่นะคะ ในเรื่องของการทำสวนเกษตรผสมผสานเนี่ย สร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่นะคะ มันทำให้พี่ได้มีโอกาส เอาความรู้หรือว่าองค์ความรู้ต่างๆที่พี่มีเนี่ยเผยแพร่ให้กับคนอื่นได้มากขึ้นนะคะ พอพี่มีโอกาสได้เข้าไปทำงาน มันจะช่วยแมทในเรื่องของการว่าพี่ก็พบเจอคนมากขึ้น แล้วก็ทำให้พี่เนี่ยได้เอาความรู้ต่างๆเนี่ยเข้าไปเผยแพร่ให้กับชุมชนเนี่ยได้เยอะขึ้น และอีกสิ่งหนึ่งก็คือที่มันเป็นความภาคภูมิใจมากก็คือเมื่อเราเห็นเกษตรกรหรือว่าคนที่มาดูต้นแบบอย่างเราแล้ว แล้วเขากลับไปทำเนี่ยแล้วเขาทำสำเร็จแล้วเขามีความสำเร็จเขามีรายได้เขามีตลาดเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกดีใจไปกับเขาด้วยอะค่ะ